Digital Village by DBD วิสาหกิจชุมชนปลาเม็งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปลาเม็งหรือปลาจีด ปลาน้ำจืดชนิดไม่มีเกล็ด หน้าตาคล้ายปลาดุก ปลาพื้นถิ่นสุราษฎร์ธานี สู่เส้นทางสัตว์น้ำเศรษฐกิจ รสสัมผัสเนื้อปลาเม็งอร่อยรสเลิศ แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งยังเป็นปลาที่มีโปรตีนสูง ชุมชนมีการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลาเม็ง จากบ่อเลี้ยงที่สะอาด มีแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติที่ดี และแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐาน พิถีพิถัน จนได้ปลาเม็งเนื้อเป็นเส้นเหนียวและแน่น รสชาติหวานหอมมันอร่อย สามารถนำมาปรุงอาหารได้ทั้งแบบสดๆ เช่น แกงส้ม แกงคั่วใบรา แกงกะทิ และแปรรูปอย่างการย่างรมควัน หอมมันไม่เหมือนใคร เก็บได้นานถึง1 ปี สามารถนำมายำมะม่วงเบา หรือยำปลาเม็งได้ และต้มโคล้งปลาเม็งสำเร็จรูป อร่อยถึงเครื่องหอมปลาเม็ง
สวัสดีครับกับผมนายเกียรติศักดิ์นักคุณนะครับหรือเรียกว่าผู้ใหญ่โตนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยทรายนะครับแล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาแมงตำบลทรัพย์ทวีนะครับก็วันนี้เราได้มีการรวมกลุ่มรวมตัวกันนะครับเพื่อต้องการที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับจากวัตถุดิบที่มีอยู่ภายในท้องถิ่นนะครับ
และยังมีพริกแกงสำเร็จรูป แกงคั่ว แกงส้ม รสจัดจ้านถึงเครื่อง ถึงรสชาติแบบฉบับปักใต้ ข้าวกลีบปลาผลิตสดใหม่เก็บได้นาน ข้าวพองน้ำแตงโม ของว่างหวานน้อยอร่อยมาก สบู่น้ำผึ้ง ขมิ้นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมะขาม น้ำผึ้งทองคำ บำรุงผิวหน้าผิวกาย ให้ผิวสวยเรียบเนียนชุ่มชื้นยาวนาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชน วิสาหกิจชุมชนปลาเม็งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สัตว์น้ำเศรษฐกิจราคาดี อร่อยรสเลิศโปรตีนสูง ช่องทางการติดต่อ Digital Village by DBD.